สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับไปปอยที่โชว์รูมของ MC เก้าเก้า นะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำรถ เอส ยู วี หลายๆท่านกำลังมองหารถ เอส ยู วี นะคะ MC เก้าเก้า มีมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเป็น Chevrolet Captiva นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องดีเซลรุ่น LTZ นะคะ หลายๆท่านครอบครัวใหญ่ๆนะคะ เดินทางไปไหนไม่สะดวกนะคะ คันนี้โอ้โห ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ จำหน่ายราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ออกรถกับ MC เก้าเก้า จ่ายแค่ เก้า บาท เก้า บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเราไม่มีการบวกเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าอยากจะโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง หรืออยากจะติดต่อกับเซลล์ขายโดยตรงนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะสำหรับ Captiva คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ รุ่น LTZ ดีเซลนะคะ คุณลูกค้าไม่ใช่เบนซินเนาะ ดีเซล โอ้โห ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ เป็นรถบ้านใช้เองนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจจริงๆ ก็แวะเวียนเข้ามาชมตัวรถที่โชว์รูมของ MC เก้าเก้า ได้นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยเนาะ สีขาวสวยงามนะคะ สวยแล้วก็สภาพเดิมๆรถที่นี่ไม่มีการเฉี่ยวชนแน่นอนเนาะ ในขนาดของเอ่อล้ออัลลอยของเขานะคะ ก็จะเป็นขอบ สิบเก้า นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ บันไดขึ้นลง สีขาวสวยนะคะ เป็นสียอดนิยมจริงๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะ เอ่อสอบถามรายละเอียดกับการออกรถยนต์มือสองก็นะคะ สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นะคะ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นะคะ หรือคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะแวะเวียนเข้ามาชมตัวรถที่โชว์รูมของ MC เก้าเก้า ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ โชว์รูมของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดราชการ ในส่วนของข้างหลังนะคะ สามารถ พับเบาะตรงนั้นได้นะคะ พับเบาะแล้วก็เอาเบาะขึ้นได้นะคะ คุณลูกค้านั่งสะดวกสบาย หรือคุณลูกค้าอยากจะเก็บสัมภาระของนะคะ ก็สามารถเก็บได้ตรงนี้กว้างมากเลยนะคะ เครื่องยนต์ย้ำอีกทีนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ดีเซลรุ่น LTZ นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ Time นั่นเองนะคะ ภายในนี่นะคะ คุณลูกค้าโอ้โหนะคะ ภายในเป็นเบาะสีเบจเนาะ เบาะหนังสีเบจทำความสะอาดง่ายมากๆเลย ย้ำอีกทีนะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านใช้เอง รถบ้านใช้เองค่ะ คุณลูกค้า โอ้โห นะคะ รถที่นี่นะคะ เราคัดจริงๆนะคะ คัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้สินค้ามาแต่ละชิ้นนะคะ คุณลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลค่อนข้างจะมาแรงนะคะ ของเราต้องดีจริงเนาะถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้ามาลงแน่นอนนะคะ นี่เลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้เป็นรถใช้แค่มือเดียวออกห้างเนาะใช้แค่มือเดียวออกห้าง อันนี้ไมล์แท้นะคะ คุณลูกค้านี่เลย อ่าตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องรถกันดีกว่านะคะ อ่านี่เลยค่ะคุณลูกค้าห้องเครื่องรถ ก็บอกแน่นอนค่ะที่นี่เราจะไม่ขายรถชนหนักน้ำท่วมนะคะ ดูสินะคะ ในส่วนของน็อตเราก็มีมีขันออกไม่มีแกะออกใดๆทั้งสิ้นเนาะนะคะ ห้องเครื่องก็สภาพคงเดิมๆนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวไปปอขอทวนราคาอีกนิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจเชฟ Captiva นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น LTZ ดีเซล จำหน่ายราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์จ่ายแค่ เก้า บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สนใจก็กิ้งกังมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง หรือติดต่อไปปอยเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ